ส่วนอีกเรื่องหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาล่าสุดมีการโพสต์ยาวสั่งลา เก้า ปีตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เปิดใจกับภารกิจ เก้า ปีของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยโดยระบุบอกว่าถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่มีความหมายที่สุดในชีวิตโดยเนื้อหามีดังต่อไปนี้นะคะตลอดระยะเวลา เก้า ปีของการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของประเทศไทยเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายมากที่สุดของชีวิต
อืม
เป็น เก้า ปีที่ได้ทำงานเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมและของเราทุกคนเป็น เก้า ปีที่ผมได้ใช้สติปัญญาทุ่มเททุกศักยภาพและกำลังความสามารถสานพลังจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนรวมทั้งเชิดชูสถาบันอันเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยและเป็น เก้า ปีของประเทศไทยที่ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้คือไล่มาตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อเก้าคร่าวๆคือข้อแรกเนี่ยครั้งแรกที่ประเทศไทยมียุทธศาสตร์ชาติระยะยาว
อืม
ยี่สิบ ปี
ครับ
สอง ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมครั้งยิ่งใหญ่ สาม ความพร้อมเศรษฐกิจดิจิทัลและเศรษฐกิจแพลตฟอร์ม สี่ กำหนด สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมาย ห้า สร้างกลไกในการบริหารจัดการทรัพยากรดินน้ำ หก การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เจ็ด ปฏิรูปกฎหมายไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ แปด ประยุกต์เทคโนโลยีที่ทันสมัยในระบบราชการไทยและข้อสุดท้ายข้อที่ เก้า ก็คือสร้างความสัมพันธ์ทั่วโลกทั้งในรูปแบบทวิภาคีและพหุภาคี
นี่ก็เป็นเก้าปัจจัยเก้าเหตุผลที่ลุงตู่บอกว่านี่ไงเป็นสิ่งที่ทำมาเก้าปีที่ฉันบริหารทำให้ประเทศไทยพัฒนาแบบก้าวกระโดด